สวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็มาหยอดแปลง อยู่แปลง7ไร่นะเนี่ยแปลง7ไร่ ก็ ใช้เป็นเครื่องหยอดรุ่นเก่านะแต่มาดัดแปลงใหม่นะทุกคนนะ ปีนี้คือเพิ่ม ตัวนี้เข้ามากันดินนะกันดินเข้าวิใส่โซ่ ปีแล้วมีปัญหานะ ดินเข้าวิใส่โซ่ ช่วงในนี่พังช่วงสเตอร์ในพัง รุ่นเก่าเขาไม่ได้เป็นสเตอร์นะของลุงน้อยเป็นเหมือนฟรีรถจักรยานสมัยก่อนนะ เลย เอาที่ครอบ ของ เครื่อง ปั่นนะเนี่ยเครื่องพรวนดินนะ ลุงเอามาแปลงใส่ แล้วก็ตัดคอทำที่ยืนใหม่ แปลงนี้ก็หยอดเมื่อ2 วันที่แล้วนะแปลงนี้แปลงใหญ่ อยู่แปลงใหญ่ แปลง27 ไร่อันนี้หยอด ได้ตัก11 ไร่นะแล้วก็ ฝนลง ฝนตกเลยนะฝนตกหยุดหยอด แล้วเมื่อวานก็มาเมื่อวานหยอดแปลง อยู่แปลงหลังบ้านเนาะ6 ไร่ แล้วมาหยอดข้างใน9 ไร่ซ้ำเมื่อวานก็ได้แค่นั้นนะ แย่ วันนี้ก็นี่อยู่แปลง7 ไร่แปลงนี้เสร็จก็ เดี๋ยวจะไปหยอดแปลงเขาต่อนะ ไปหยอดแปลงเขาอีก ประมาณ14-15 ไร่เนาะวันเดียวคงไม่เสร็จ เพราะตอนนี้ก็4 โมงเช้าเนาะ อากาศก็ครึ้มนะ ทำท่า เหมือนจะตกไม่ตก นู่นนะเขาจะเป็นเขาลูกนู้นเดี๋ยว จะไปหยอด เดี๋ยวไปทางลัดเลยไปทางเลาะคลองวิ่งเข้านู่นเลย เดี๋ยวไปถึงแปลงเขาเดี๋ยวก็จะ ทำคลิปให้ดูใหม่นะ ดูแปลงนู้น ไถไว้5 ไร่นะอีก 9 ไร่อีกแถบนึงอีกฝั่งนึงก็ พอจะไถวันนี้ พันนี้ก็เป็นพันนี่นะ เป็นพัน789นะปีนี้ลง789หมดเลยนะ ไม่ได้ใส่339ไม่ได้เอามาผสมไม่ข้าวไม่อะไรนะคือลงพันนี้หมดเลย เราจะได้รู้ว่า เราจะได้ดีไหม แล้วหน้าฝน ปีหน้านะ ว่าจะลงพันอะไร เดี๋ยวมาดูกันอีกที ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ